สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักกันทุกคน ก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับคนที่ ถูกรางวัลกันนะครับผมถูกรางวัลสองตัวล่าง สามตัวบนนะครับผม ใครถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ถูก ก็ให้คิดซะว่าดวงเรายังมาไม่ถึงนะครับผม วันนี้ก็วันที่สามครับวันที่สาม มาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel นะครับผมก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม ตามกฎนะครับ คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เยอะๆนะครับผม สูตรก็คือสูตรนะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผมเป็นการคำนวณย้อนหลัง เป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูตรทุกๆสูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ ก็ไม่มีใครทราบได้นะครับว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้นะครับผม ให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ก็ขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่หลายๆสูตรไม่เข้าสำหรับสูตรที่ไม่เข้านะครับผม สูตรที่จับเด่นให้มันก็ไปลงล่างซะครับผม ชนแล้วไม่หนีมีศูนย์สามห้านะครับสามไปลงล่างครับผม งวดนี้ไม่ขึ้นบนนะครับไม่ขึ้นบนถ้าขึ้นบนก็คงจะไม่ถูกครับมันเป็น มันออกเบิ้ลหามนะครับถ้าเป็นเบิ้ลหามนี่ก็ต้องยอมแพ้นะครับผม สำหรับสองตัวล่าง สองตัวล่างก็เข้านะครับแต่ให้บนเข้าล่างครับผม สำหรับสูตรได้หลายสูตรก็หลุดกันหลายเจ้าหลายอาจารย์นะครับผม อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็ แต้มดับหนึ่งเวียงพิงนะครับ ดับหนึ่งก็จะมีสามแปด แปดสามก็หลุดนะครับผม ก็หลุดกันหลายท่านนะครับผม อันนี้ดับล่างของเอส อินทรเทวนครก็หลุดครับผมหลุดครับผม อย่างแอดกุ้งครับให้ดับหนึ่งสี่เก้า อันนี้ก็ไม่รู้ว่าไปลอกสูตรของใครมาหรือเปล่ามันคุ้นๆนะครับ มันไปตรงกับสูตรของ รามอินทราอะไรประมาณนี้นะครับผมหนึ่งสี่เก้า ไปตรงกันก็ไม่รู้ว่าไปลอกสูตรใครมาไหมอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะครับ อย่างนี้เอ่ออันนี้น่าจะเป็นสูตรเขาเองนะครับ ให้ดับแปดล่างครับผมแอดกุ้ง ก็หลุดนะครับ เป็นธรรมดาครับมีเข้ามีหลุดนะครับสูตรทุกๆสูตรไม่ว่าอาจารย์ไหนก็เป็นการคาดเดากันทั้งนั้นนะครับผม คาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ สูตรเด่นสูตรดับ ก็มีสิทธิ์เท่าๆกันครับ เด่นได้ดับได้ก็หลุดได้เหมือนกันนะครับผม สูตรนี้แอดกุ้งก็ให้ไว้ที่สามล่างครับดับสามล่างหลุดครับผม อันนี้ก็ไม่รู้ว่าของใครนะครับดับ ดับล่างครับแปดสามสามแปด อันนี้แอดหญิงครับให้ดับ รับกินบนล่างก็หลุดบนครับผมเจ็ดหนึ่ง ของผมก็หลุดนะครับสามตัวบนก็หลุดงวดนี้เพราะว่าให้ ให้ดับแต้มเก้านะครับผมก็หลุดเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของหวยเพชรบูรณ์ครับผม ก็ให้ไว้ที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดไปกลับนะครับดับไปกลับ ก็หลุดเหมือนกันครับผม อันนี้แอดหญิงครับ ยืนยัน เจ็ดไม่มีมาบนล่างครับแอดหญิงครับผม หญิงโคราชนะครับผม อันนี้ดับนรกแตกของสุทธิโชคศรีคำวังครับผมก็มีหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ ดับไปกลับครับผมหลุดเหมือนกันครับหลุดหลายๆเจ้าหลายๆอาจารย์ครับผม ครับผมเราก็มาดูข้อมูลกัน กับอีกข้อมูลหนึ่งนะครับที่เดินดีเดินยาวครับ งวดที่แล้วไม่ได้ลงให้นะครับเพราะว่างวดที่ออก เก้าศูนย์ล่างมันเข้าตัวเดียวครับ แต่งวดนั้นเข้าทั้งบนทั้งล่างครับเก้าตัวเดียว ผมก็เลยหยุดลงครับ หยุดลงก็มาดู มาดูสูตรย้อนหลังก็เข้านะครับงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งบนแล้วก็แปดล่างนะครับผมหนึ่งบนแปดล่าง สูตรนี้จะใช้ หลักพันนะครับหลักพันบวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง พวกนี้เพื่อนๆไม่ต้องรู้ไม่ต้องดูนะครับผมไม่ต้องดูให้ดูแค่แค่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจทำใหม่ทำบ่อยๆนะครับผม พอหวยออกผมก็จะลบออกแล้วก็เติมตัวเลขนั้นๆเข้าไปแทนเลยนะครับผมไม่ต้องมานั่งเขียนใหม่นะครับ อันนี้เป็นของงวดวันที่สิบหกนะครับเป็นของงวดวันที่สิบหก แปดกับหกมาจากไหนก็มาจากนี้เลยครับ นี่เคยครับนี่เลยนี่เลยแปดหลัก หลักพันนะครับผม งวดที่ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับหลักพันก็คือแปด หลักสิบหน้าครั้งที่สองก็คือหกนะครับ ผมก็จะมาใส่ตามช่องนี้เลยนะครับใส่ตามช่องนี้เลย สูตรนี้ใช้หลักพันบวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองนะครับ แปดบวกหกก็จะได้สี่แบบนี้นะครับผม สเต็ปต่อไปเราก็บวกเลขคงที่คือเจ็ดนะครับเจ็ด สี่บวกเจ็ดก็จะได้สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวกแปดคงที่อีกทีหนึ่งก็จะได้เก้านะครับ สิบเอ็ดบวกแปดก็จะได้สิบเก้านะครับผม งวดวันที่สิบหกเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เราก็จะได้เด่นอยู่ที่หนึ่ง สี่เก้านะครับผมหนึ่งสี่เก้า อันนี้เป็นเลขเด่นบนล่างนะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับไม่ปักหลักนะครับผม นี่ครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับหลักพันคือศูนย์นะครับ หลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือหนึ่งนะครับศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดคงที่ก็จะได้แปดก็มาล่างนะครับหนึ่งมาบนแปดมาล่างนะครับผมสูตรนี้เดินดีนะครับผม งวดนี้ผมลองจับให้นะครับลองจับคู่ให้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้หนึ่ง สองหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งหกนะครับ สี่สองสี่ห้าสี่เก้าสี่หกสองห้า สองหก หกห้าหกเก้าสองเก้าห้าเก้าประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ ลองไปตัดก่อนได้นะครับลองเอาไปตัดไป เฟ้นหาตัวเด่นหาตัวเด่นมาจับได้นะครับใครมีสูตรดับก็ ตัดดับ ไปเลยก็ได้นะครับผมจะได้เหลือน้อยหางนะครับผม อืมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมหาไอ้นี่ให้ดู ครับผมชนแล้วไม่หนีก็ จะได้ประมาณนี้นะครับงวดวันที่สิบหกนะครับผม ก็จะมีสองห้าเจ็ดนะครับงวดวันที่ สิบหกเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม งวดที่ผ่านมาให้ไว้ที่ศูนย์ สามห้านะครับก็สามไปลงล่างนะครับผม ถ้าสูตรนี้เข้านะครับก็ให้ติด ที่สองที่มีสองมีห้านะครับผมที่มีสองมีห้าถ้าสูตรนี้เข้าเดินต่อนะครับผม บนล่างนะครับบนล่าง แต่ในสูตรนี้จะไม่มีเจ็ดนะครับผมไม่มีเจ็ด ชนแล้วไม่หนีมีเจ็ดครับมีเจ็ด สองห้าเจ็ดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเลขดับหลักร้อยบนนะครับงวดวันที่ สิบหกเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ไว้อยู่ที่สามนะครับดับร้อยบนที่สามนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสูตรหนึ่งก็จะให้ไว้ที่หกนะครับดับร้อยบนที่หกนะครับผม อันนี้ถ้าหลักหน่วยบนเป็นเลขหนึ่งนะครับงวดต่อมาหนึ่งหกห้าเจ็ด จะไม่มีที่สองตัวล่างครับสูตรนี้ก็เดินดีนะครับเดินดี งวดที่ผ่านมางวดที่แล้วก็ดับผ่านนะครับผม อันนี้ เลขดับประจำหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนสูตรนี้ให้ไว้ที่แปดนะครับผมให้ไว้ที่แปด อันนี้ก็เลขดับประจำหลักร้อยบนเหมือนกันนะครับให้ไว้ที่ห้านะครับผมให้ไว้ที่ห้า อันนี้เลขดับประจำหลักสิบล่างนะครับ ดับประจำหลักสิบล่างให้ไว้ที่หนึ่งนะครับ ประจำหลักสิบล่างแต่ก็มีสิทธิ์มาที่หลักหน่วยล่างนะครับ ดับแค่หลักสิบล่างเท่านั้นนะครับผมไม่เกี่ยวกับหลักหน่วยนะครับผม เลขดับแต้มรวมสามตัวบน สูตรนี้เดินดีนะครับสูตรนี้เดินดีเดินยาวเดินดีนะครับ ดับผ่านมาแล้วแปดสิบหกงวดติดๆนะครับผม งวดวันที่สิบหกเดือน โอ้ลงเดือนผิดนะครับผมวันที่สิบหกเดือนสิบนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้ไว้ที่แต้มสี่นะครับผม เลขดับแต้มรวมสามตัวบนนะครับงวดที่ผ่านมาให้ไว้ที่หกนะครับก็ดับผ่านนะครับผม สามตัวบนออกแต้มเก้านะครับงวดที่ผ่านมาให้ดับไว้ที่แต้มหกนะครับ อันนี้เป็นของงวดที่ผ่านมานะครับ ดับแต้มรวมสามตัวบนแปดนะครับดับผ่าน สามตัวบนออกแต้มเก้า อันนี้ของเก่าครับของเก่าของงวดที่แล้วนะครับให้ไว้ที่เลขหกนะครับแต้มหก ปรากฏว่าสามตัวบนออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งรวมแต้มแล้วเป็นแต้มเก้าครับไม่ใช่แต้มหกครับ สูตรนี้ดับผ่านครับ อันนี้ของงวดที่แล้วครับที่หลุดนะครับงวดที่แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะหลุดได้นะครับ เก้าตัวนี้นะครับให้ดับไว้ตั้งสี่สูตรยังหลุดได้นะครับ มันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะครับผมไม่มีอะไรแน่นอน สำหรับสูตรนี้นะครับผม ดับยาวเดินดีใช่ว่าจะไม่มีโอกาสหลุดนะครับ สูตรที่ยังไม่เคยหลุดยิ่งควรเฝ้าระวังนะครับผม ไม่รู้ว่าจะหลุดวันไหนนะครับ ถึงเขาจะดับยาวเดินดีก็อย่าเพิ่งเชื่อใจนะครับผม ดับผ่านมาแล้วแปดสิบหกงวดติดๆนะครับยังไม่หลุด งวดวันที่สิบหกเดือนสิบนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูตรนี้ให้ไว้ที่แต้มสี่นะครับดับแต้มรวมสามตัวบนสี่นะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม สำหรับคนเข้ามาดูใหม่ๆก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งปิ๊งๆไว้ด้วยนะครับเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้ จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิป เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สุดท้ายนี้ในวันที่สิบหกเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ โชคดีร่ำรวยถูกหวยเบอร์ใหญ่กันนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม